เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปมูกันแบบถูกต้องในช่องของพี่ Loukjan นะ
ไปกันเลยค่ะ
<laughs>
วันนี้เรามี
อ๋อวันนี้อาร์มเนี่ยขอ คืออาร์มก็จะอยู่ในในคลิปด้วยแต่วันนี้ขอเบรกการทำหน้าที่พิธีกรสักวันหนึ่งให้ให้น้องๆได้มาทำหน้าที่พิธีกรแล้ววันนี้ก็มีวันนี้เรามีพิธีกรมืออาชีพมานะ คือคุณบาสธัชกร แล้วก็มีพิธีกรมือสมัครเล่นเล่นจริง ๆ ก็จะเล่นเยอะเลยแหละ
สวัสดีจ้า
ก็คือ
เริ่มแล้ว
คุณ
เริ่มแล้ว
คุณยายเออคุณคุณประภัสรา
วันนี้เราจะพาทุกคนไปมูกันหลาย ๆ คนก็แบบว่าเคยมูอยู่แล้วใช่ไหมถ้าบอกว่าเรื่องมูเนี่ยต้องนึกถึงที่ไหน
ใช่ค่ะ นึกถึงพระตรีมูรติ
โอ้โห เข้าประเด็นเลย <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปมูกันแบบถูกต้องในช่องของพี่ Loukjan นะ
ไปกันเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวไปกันเลย
ตื่นเต้นแล้วอะเรามูเรื่องอะไรได้บ้างอะเรามูเรื่องของความรักได้มา
จริ งๆจริงๆแล้วพระตรีไม่ได้ช่วยในเรื่องของความรัก
เอาจริงดิ
จริงๆพระตรีไม่ได้ช่วยเรื่องความรัก เพราะพระตรีคือการรวมพลังเทพทั้งสาม
เอาเหรอ
เพราะฉะนั้นเมื่อเทพทั้งสามที่เป็นศูนย์กลางจักรวาลตามศาสนาพราหมณ์ฮินดูมารวมตัวกันแล้วเนี่ยก็ย่อมมีผล ทุกเรื่อง
เอาเหรอ
อ่าแต่ว่าจะได้อะไรก็ต้องว่ากันไป แต่ว่าเรื่องของแบบความรักอย่างเงี้ยคือเวลาเราจะไปไหว้เขาจะมีเทพของความรักอยู่แล้ว
คืออะไร
หนึ่งคือกามเทพ
อ๋อ
กามเทพเนี่ยโดนพระศิวะเนี่ยเปิดตาที่สาม
อ๋อ
เผาไปแล้วนะเขาเลยบอกว่าความรักไม่มีตัวตนมีแฟนหรือยังจ๊ะ
อ๋อ ไม่ไม่บอก
<laughs> มีหรือยัง มีหรือยัง มีหรือยังบอกคุณผู้ชมไปหน่อย
ดูดูอยู่มั้ง
เอ้ย
อ่ะต่อ
ดูดูนี่ไม่ดูนะดูใจนะ ดูใจ
อ่ะต่อ
ดูใจว่าจะอยู่ได้อีกถึงกี่วัน ถึงไหนแล้ว
ตากรรมเทพ
อ๋อต่างประเทศเขาเลยบอกว่าความรักมีตัวตนแต่จริงๆอีกองค์หนึ่งที่สามารถว่าขอความรักได้ก็คือพระกฤษณะ
เออ อ๋อเหรอ
อ่าพระกฤษณะที่แบบเป่าขลุ่ย
อุ้ย no idea เลยอ่ะ
นั่นแหละพระกฤษณะนะก็สามารถไปขอความรักได้จริง ๆ ที่วัดวัดแขก
อ๋อเหรอ
มีรูปปั้นของท่านอยู่ อันเนี้ยให้ไปขอความรักกัน แต่ว่าพระตรีนี่คือศูนย์รวมของจักรวาลแล้วก็มหาเทพ
โอ้ my god
เดี๋ยวไปถึงตรงนั้นจะแนะนำให้ฟังว่า
ตื่นเต้นแล้วอะ
ปฏิมาที่ถูกต้องของพระตรีเป็นอย่างไร แต่จริง ๆ ที่ถูกต้องจริง ๆ เลยนะ คือพระตรีจะต้องยืน
เอาเหรอ
อืมต้องยืนเราก็จะเห็นรูปรูปวาดของอินเดียอะไรอย่างเงี้ยคือยืน แต่ว่าเขาก็มีการสร้างใหม่ที่แบบว่าเป็นแบบนั่งอ่านี่ก็มีด้วย
อืม ประสบการณ์ที่บา
อ่าลองลองเล่าสิ
เคยพ
ตอนนั้นไปพาไปไหว้ที่พลาซ่าที่นี่
ใช่
ยังไงตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น
ที่ห้าง ก็คือตอนนั้นชีวิตก็คือเออแบบ ตอนนั้นก็คือยังเรียนไม่มีงานใช่ไหมก็แบบเออก็ค่อยๆอยู่ไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วพอเราก็กินบุฟเฟ่ต์เสร็จบาสก็บอกว่า เออแบบจะพาไปไหว้
ให้ไปไหว้ เชื่อไหมตอนนั้นเชื่อไหม
เฉยๆ แต่ว่าคือเราก็เชื่อในเพื่อนไงเราก็เชื่อในเพื่อนเพราะว่าเออแบบเออเราก็เพื่อนเราก็สายนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แต่เราก็มีศรัทธาที่จริงๆอะนะ
อืม
บาสก็พาเดินไปไปถึงบาสก็แบบพนมมือแล้วก็พูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เราก็พูดตามขอคือขอด้วยใจจริงๆอะนะพอวันต่อไป
อ๋อ
ขายของได้เลย
เอ้ย
ก็คือมีเงินมาจุนเจือชีวิตตัวเองในช่วงนั้นคือแบบบางครั้งได้เดือนสามหมื่นเพิ่มขึ้นมาอะไรเลยอ่ะ
หุยอันนี้โปรดใช้
คือแบบ วิจารวิจารณญาณ
จักรยาน ใน <laughs> การรับชมรู้ไหมมีคนถามบอกว่าเนี่ยศรัทธากับงมงายต่างกันยังไง รู้ไหม
ส่วนตัวฉันรู้
อืม
คือฉันเป็นคนที่มีศรัทธาอยู่แล้วพูดไปไม่ได้อวด
เออ เออจริงๆผิดเลย
<laughs> อ๋อเหรอ
ศรัทธาคือหินเหล็กไฟแต่งมงายคือบอดี้สแลม <laughs> ใช่
สู้
สู้หรือเปล่า
หรือเปล่า
ไว้ไม่บอกมา
ไว้ ไม่บอกมานี่ได้อยากร้องเพลงนั้น
อยากร้องเพลงอะไร
เพลงที่เราร้องวันนั้นน่ะ
เพลงอะไร
จนๆน่ะ ร้องให้พี่ Loukjan ฟังด้วย
ไม่ได้ตั้งใจสักนิด
ว่าจะแอบคิดกับเธอเป็นคนพิเศษ
อืมไปลองให้กับเขาอ้วนไหม
ไม่เคยจะรู้สาเหตุ แต่ที่รู้มันมีอาการแปลกไป
แต่ที่รู้มันมีอาการแปลกไป สายตาคิดถึงช่วงเวลาที่เราไกล
สายตาคิดถึงช่วงเวลาที่เราไกลกันถ้าคิดถึงเธอมากกว่า
กันถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้คงต้องหลงรักเธอแน่เลย
คงต้องลง แต่เธอนั้นมี
เจ้าของ
เธอคือรักที่ลมพัด
ลง โมโมเดี๋ยวพา
ช่วงเวลาแค่เพีย
ลาแค่เพียงสั้นๆเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป
งสั้นๆ
บาสปอ
มูกัน เพราะว่ามุม
บาสปอ forever ไง
เราไม่มีอะไรมาเลยนี่เราไปไหว้ได้ใช่ไหม
<laughs> จริงๆน่ะการบูชาที่ถูกต้องนะ
เออ อืม
มีหรือไม่มีก็ได้รู้ไหมว่าเทพเนี่ยแค่ใช้ใจความตั้งใจความศรัทธาสื่อถึงได้หมดเลยเราไม่มีอะไรเราก็สามารถที่จะไปไหว้ไปขอพรได้แค่ระลึกถึงท่านระลึกถึงความดีหรือว่า
อ๋อ เออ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 
ระลึกถึงในสิ่งที่ท่านช่วยเหลือคนเนี่ย
แล้วพระตรีนี่ท่านช่วยในเรื่องอะไรฮะ
จริงๆคือส่วนรวมจักรวาลคือมหาเทพทั้งหมดพลังทั้งหมดอะรวมอยู่ในองค์นี้แล้วเพราะฉะนั้น
อืม
ซึ่งเป็นพระตรีจริงๆ
จะ พระตรีจริงๆอย่าไปไหว้พระตรีผิดเพราะว่าไหว้ผิดแล้วมันจะอาจจะส่งผลที่ไม่ได้ดีอะไรอย่างนี้นะ
รู้จักระวัง
แต่ที่นี่คือถูกต้องตามหลักปฏิมาวิทยาทุกอย่าง
ถูกต้องปฏิมาวิทยาคือวิชาที่ว่าด้วยเรื่องของรูปลักษณ์หรือว่ารูปแบบของการสร้างเทพการสร้าง
เดี๋ยวขึ้นซับไตเติล อืม อ๋อ อ๋อก็เหมือนประติมากรรม
รูปหล่อรูปอะไรอย่างเงี้ยเราจะพาทุกท่านมานะจุดตรงนี้
อืม ตื่นเต้นแล้วอะ
นะฮะ
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าพระตรีมูรติที่
วันนี้วันนี้อยากจะขอเรื่องอะไรดีคะพี่ Loukjan
นะ
ศูนย์การค้า One Bangkok นะครับ
อืมปังนะ
โอ
ปังมากเปิดตัวพิธีกรคู่ขวัญ
ปัง
บาส
ปอ
บาสปอ forever
<laughs>
แฮชแท็กบาสปอ forever
เรามาเริ่มต้นอย่างแรกก่อนคือพระตรีเนี่ยคือการรวมตัวกันของเทพทั้งสามนั่นก็คือ
ตื่นเต้น ค่ะ อ่า
พระศิวะพระศิวะหรือพระอิศวร
พระศิวะ โอเคค่ะ
ต่อก็คือพระวิษณุ
โอเคค่ะ
หรือพระนารายณ์แล้วก็สุดท้ายคือพระพรหม
โอเค
นะหรือพรหมมานั่นเองนะแต่ละองค์เนี่ยก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปผู้ให้ผู้กำเนิดเนี่ยก็พระพรหม
เออ อ่ะฮะ อืม
อาผู้ให้ต่างๆให้กำเนิดโลกกำเนิดอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อพระพ่รหม อืม อืมอืม
ส่วนพระนารายณ์คือผู้ รักษา
อ๋อ
อ่าที่อวตารลงมาในเรื่องที่เราเรียนอย่างรามเกียรติ์เนี่ยก็เป็นหนึ่งปางนะรามาวตารเนี่ยก็มาเพื่อรักษาปราบอธรรมปราบยุคเข็นต่างๆและส่วนพระศิวะคือผู้ทำลาย
อืม อืมอืมอืมอ๋อ อ๋อ อ๋อ
เมื่อสิ้นกับสิ้นกันแล้วก็จะเปิดเนตรที่สามทำลายโลกทิ้งอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคือศูนย์รวมจริงๆนะที่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ
อ๋อ อืมอืมอืม
นี่เลยค่ะเราจะพาคุณผู้ชมขึ้นมาดูตรงนี้เห็นไหมดูสวยงามมากแล้วก็แล้วจะสังเกตเห็นได้ไงว่าองค์ไหนคือพระศิวะนี่เลยเราก็จะดูเลยว่าองค์ที่เป็นพระศิวะเนี่ย
อืม
เห็นจากอาวุธ
อ๋อ
พระศิวะนี่ก็ทรงตรีศูลไงเห็นไหมตรีศูล
อ๋อทางด้านซ้ายใช่ไหมคะ
นี่ อ่าทางด้านซ้ายมือของเราหรือว่าขวามือของท่านเนี่ยคือตรีศูลที่เป็น
อ๋อขวามือของท่าน
สามแง่งเนี่ยคือตรีศูล
อ๋อตรีศูนย์
ส่วนพระนารายณ์ล่ะพระนารายณ์ที่เป็นหลักๆเลยก็คือจักรกับสัง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เห็นไหมนี่พระนารายณ์ก็ถือสัง
ตรงกลาง
อ่าตรงกลางส่วนพระพรหมล่ะก็จะมีพวกคัมภีร์พระเวท
ก็คือด้านบนนะคะ
อ่าก็ด้านบนเห็นไหมท่านถือพระเวทอยู่
ทางด้านขวาของเรา
เนี่ยฮะเนี่ยท่านบำเพ็ญฌานอยู่ไหมท่านหลับพระเนตรทั้งหมดเลยก็คือบำเพ็ญฌาน
อ๋อ อ๋อพระตรีตรีก็คือแปลว่าสามอยู่แล้ว
ตรีแปลว่าสามนะ
ตรีมูรติ
แล้วก็คำว่าตรีคือว่าสามมูรติก็หรือมูรติเนี่ยก็แปลว่ารูปเคารพ
อ่ะฮะ อ๋อทั้งสาม
รูปเคารพทั้งสามองค์ก็จะมารวมกันอยู่ในนี้แล้ว
อืม
อ่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยตามรูปภาพวาดหรืออะไรอย่างเงี้ยพระตรีมูรติจะยืนแล้วจะมีสุนัขหรือหมาเนี่ยแหละ
อืม อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
สี่ตัว
อ๋อ
อันนี้ต้องมีเลยนะเพราะว่าเป็นเพราะว่าเป็นตัวแทนของพระเวท
อ๋อ อืม อ
อื่าเป็นตัวแทนของพระเวทแล้วก็จะต้องมีโค
ม อืม
นนทิหรือนันทิอยู่ด้วยซึ่งเป็นการรวมพลังแต่อันเนี้ยคืออันเนี้ยทำขึ้นมาใหม่แต่อยากให้มาดูใกล้ๆคืออันเนี้ยคือเก๋มากเก๋ยังไงทำเทพพาหนะที่เป็น
อ๋อ
สัตว์พาหนะของทั้งสามพระองค์อยู่ด้วยกันเราเห็นโคนนทิเห็นไหมนี่คือโคนนทิของพระอิศวร
อ๋อ คนนทีคือใช่ไหมคะวัว
วัววัวพระอิศวรอยู่ต่อที่เราจะเห็นครุฑ
อืม
ครุฑก็คือของพระนารายณ์
อ่า
แล้วก็สุดท้ายคือจะเห็นปีกหงส์
อ่า
ของพระพรหมเนี่ยเป็นเทพพาหนะที่มารวมเนี่ยขนาดเทพยังมีการรวมสามพระองค์เลยเพราะฉะนั้นสัตว์พาหนะเนี่ยที่มันอยู่ข้างล่างฐานก็เป็นตัวแทนก็รวมกับเทพพาหนะที่ในการที่ขอพรที่ถูกต้องนะ
ใช่เหรอ อ๋อ ก็รวม อ๋อ ใช่ค่ะ
เวลาเราจะไปไหว้เทพเราจะพูดคำนำหน้าว่าโอมสารติโอมสารติโอมสารตินั่นหมายถึงว่าขอพลังและความสำเร็จจงมาเกิดขึ้นในข้าพเจ้า
โอเค โอเคค่ะ
พร้อมแล้วหนึ่งสองสามโอมสารติ
โอมสันติโอมสันติ
โอมสารติโอมสารติ
โอมสันติ
แล้ววิธีการขอพรต่อเราจะบอกว่าข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ชื่อ แล้วก็บอกไปเลยชื่อนามสกุลอายุวันเดือนปีเกิด
นางสาว อ๋อ
อยู่อาศัยที่ไหนก็ระบุตัวตนให้ชัดเจน
ต้องออกเสียงไหมคะหรือคิดในใจได้อ๋อโอเคโอเคโอเค
ก็คิดในใจเขาสามารถสื่อถึงท่านแล้ว โอเค ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอเฝ้าแด่มหาเทพทั้งสาม
ขอเฝ้าแด่มหาเทพทั้งสาม
พระศิวะ
พระศิวะ
พระวิษณุ
พระวิษณุ
พระพรหมา
พระพรหมา
อันประกอบเป็นรูป
อันประกอบเป็นรูป
ตรีมูรติ
ตรีมูรติ
ผู้สูงสุด
ผู้สูงสุด
และยิ่งใหญ่
และยิ่งใหญ่
แห่งจักรวาล
แห่งจักรวาล
ทุกร้อนใด
ทุกร้อนใด
ที่ข้าพเจ้ามี
ที่ข้าพเจ้ามี
สิ่งใด
สิ่งใด
ที่เป็นอัปมงคล
ที่เป็นอัปมงคล
สิ่งใด
สิ่งใด
ที่ไม่ดี
ที่ไม่ดี
ขอพระวิษณุ
ขอพระวิษณุ
ทรง ปัดเป่า
ปัดเป่า
ขจัดอุปสรรค
ขจัดอุปสรรค
และโพยภัยทั้งหลาย
และโพยภัยทั้งหลาย
ให้ปราศจาก
ให้ปราศจาก
ชีวิตของข้าพเจ้า
ชีวิตของข้าพเจ้า
หากจะมีสิ่งใด
หากจะมีสิ่งใด
ที่เป็นสิ่งดีงาม
ที่เป็นสิ่งดีงาม
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
ความผาสุกในชีวิต
ความผาสุกในชีวิต
ความมั่นคงมั่งคั่ง
ความมั่นคงมั่งคั่ง
ร่ำรวย
ร่ำรวย
และการเจริญเติบโต
และการเจริญเติบโต
ขอพระพรหม
ขอพระพรหม
ได้โปรดประทาน
ได้โปรดประทาน
และก่อให้เกิด
และก่อให้เกิด
ศิลปะวิทยาการ
ศิลปะวิทยาการ
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
มีสติปัญญา
มีสติปัญญา
การงานมั่นคง
การงานมั่นคง
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
และพรอันเป็นมงคล
และพรอันเป็นมงคล
พรใดอันประเสริฐ
พรใดอันประเสริฐ
พรใดอันล้ำเลิศ
พรใดอันล้ำเลิศ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
มาขอพร
มาขอพร
แด่องค์พระศิวะ
แด่องค์พระศิวะ
พระองค์เคยให้พร
พระองค์เคยให้พร
แก่ฤาษี
แก่ฤาษี
แก่เทพ
แก่เทพ
แก่สาวกของท่านทั้งหลาย
แก่สาวกของท่านทั้งหลาย
บัดนี้
บัดนี้
พรที่ข้าพเจ้าอยากได้
พรที่ข้าพเจ้าอยาก
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
มาขอต่อหน้าองค์พระศิวะ
มาขอต่อหน้าองค์พระศิวะ
และขอให้พรเหล่านั้น
และขอให้พรเหล่านั้น
จงบังเกิด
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 อันนี้หลังจากที่เรากล่าวคำอ้อนวอนนะเรียกว่าคำอ้อนวอนคำวิงวอนคำบูชาเสร็จเรียบร้อยแล้วและเราจะต้องพูดถึงองค์ประถมบูชาก็คือองค์พระพิฆเนศเพราะฉะนั้นเราจะพูดโอมศรีคเนสายะนะมหะสามครั้งโอมศรีคเนสายะ
โอมศรีคเนสายะนะมหะ
นะมหะโอมศรีคเนสายะนะมหะโอมศรีคเนสายะนะมหะตอนนี้องค์ประถมบูชานะก็ได้รับทราบในคำขอพรเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นต่อจากนี้จะเป็นสิ่งที่เราจะขอพรโดยตรงแล้วนึกถึงหน้าท่านดีๆนะแล้วก็ขอพร หน้าขององค์ไหนก็ได้นะคือจะเป็นพระวิษณุพระศิวะหรือพระพรหมก็ได้แล้วขอพรที่เราอยากจะประสบความสำเร็จ ตอนนี้คือแบบทุกคนตั้งใจมากนะตั้งใจขอพรกันมากเพราะว่าเป็นวิธีที่ถูกต้อง สำหรับการบูชาแบบปากเปล่านะไม่ได้มีเตรียมข้าวของอะไรมาด้วยการตั้งจิตแล้วก็ระลึกถึงท่าน เห็นไหมท่านก็จะรับรู้เราก็จะมา
ก็คือลมพัด
เราก็อันนี้เราก็จะอาศัยในเรื่องของฮวงจุ้ยแหละแล้วก็การใช้พลังแบบจีนนะเข้ามาผสมผสานกันจริงๆก็คือการรับพลังนะพลังจากสวงสวรรค์
ค่ะ ก็คือยกมือขึ้นนะคะ
ยกมือขึ้นเลยรับพลังนี่รับพลังจากสวงสวรรค์เปรียบเสมือนพระองค์ที่ทำมืออย่างนี้
อ๋อ ยกมือขึ้น
ก็เหมือนกำลังจะประทานพรให้กับเรานะเพราะฉะนั้นก็มองไปที่พระหัตถ์หรือมือของท่านแล้วก็รับพรนั้นใส่ลงมาเหนือเศียรเกล้าของเราแล้วก็ลูบสามครั้งครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแล้วก็ครั้งที่สามเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะไปที่ฐานของท่านนะแล้วก็ไปอธิษฐานอะไรอย่างเงี้ยนะก็เนี่ยขอให้พรนั้นเนี่ยจงบังเกิดขึ้นจงประสบความสำเร็จ
อ๋อ
ขอให้เทพพาหนะนี้นะจงนำความไปทูลบอกท่านสิ่งที่ถูกต้องเวลาการสังเกตก็คือว่าองค์หน้าเนี่ยจะเป็นพระศิวะ เพราะเพราะว่าเพราะว่ามุ่นมวยไงหรือว่ากีริตะมงกุฎอ่ามุ่นมวยก็จะเป็นพระศิวะส่วนที่แบบว่าทรงชฎาหรือว่าทรงอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นพระนารายณ์นะก็ขอพรให้ถูกต้องแล้วก็ขอให้พรนี้จงสำเร็จปังปังปังเฮงดังปังรวย ขอได้หมดเลยเพราะนี่คืออำนาจทั้งหมดแล้วไม่ต้องไปหาพระพรหมไม่ต้องไปหาพระศิวะไม่ต้องไปหาพระนารายณ์ที่ไหนแล้วเนี่ยรวมหมดแล้ว
ประมาณว่าถ้าเราได้มีโอกาสมาไหว้พระตรีมูรติก็สบายใจได้เลยว่าเราแบบได้สักการะแล้วก็ขอพ่รจากเทพได้ครบ
อืม อาใช่ ทั้งสามแล้วเนี่ยมาเข้าเฝ้าแล้วข้างบนนี่เขียนคำว่าโอมด้วยเพราะฉะนั้นนี่คือรวมพลังทั้งหมดเลยโอมเลยโอมลงมา
อ๋อตรงนี้คือคำว่าโอม ชอบเห็นตรงสัญลักษณ์แบบนี้กับพระพิฆเนศอ่ะ
ใช่ก็โอมเหมือนกันโอมก็คืออะอุมะ
โอม
รวมกันก็คืออะก็
อาจารย์บอกโอมศรีคณายสารมหารู้สึกว่าแบบ
ท่านรับรู้ ต้องพูดนะเวลาเราขอ
ท่านอยู่ใกล้เรามากเลยเพราะท่านอยู่ตรงนี้ไงฉันไหว้ท่านอยู่
เวลาเราขอ เราอ๋อเวลาเราขอพรกับเทพเจ้าที่เป็นอินเดียหรือพราหมณ์ฮินดูเนี่ยต้องกล่าวปฐมบูชาก่อนไปครั้งแรกไม่งั้นจะไม่ประสบ
อืม อ๋อ
ก็คือขอพระพิฆเนศเพราะว่า
ความสำเร็จ
คือ
อ๋อ
ท่านเคยได้พร
จริงๆพระพิฆเนศโอ้สวยมาก
อุ้ย
อุ้ย
สวยมากท่านให้พรเราแล้ว
โดรน
อุ้ยเป็นรูปอะไรอ่ะเป็นรูปอะไรอ่ะ
โดรน รู้อะไรอ่ะ
รูปอะไรอ่ะสวยมาก
ตอนนี้ค่ะหลังจากที่เราไหว้พระเสร็จค่ะคุณผู้ชมค่ะก็มีโดรนเหมือนโดรนที่
พูดเลย
แปลอักษร
แปลอักษรนะ
นี่เขาจะ
เป็นรูปอะไรอ่ะ
คะ
เขาจะมีงานหรือเปล่าเขาซ้อมระบบหรือเปล่า
นี่ไงนี่ไงทีมทีมอยู่นี่ค่ะถามเขาเลย
ถ่ายรูปสิ ถ่ายรูปเราจะเห็นไหม
ไม่ใช่ทีม
นี่เขาทำนี่ทีมนี้ทำ
เป็นรูปอะไรอ่ะ
รูปอะไรอะคะพี่ รูปอะไรเหรอคะ
เหมือนดอกไม้ดอกกุหลาบบาน
อะไรนะคะ อ๋ออ๋อไม่ได้พี่ทำใช่ปะ
นี่ไงดอกกุมึงดูกูสิดอกกุหลาบบานกูพูดอยู่เนี่ยมึงจะไปถามว่าอีก
อ๋อ
กุหลาบบานออกเนี่ย
กุหลาบกุหลาบ รูปกุหลาบ โป๊แตกละหนึ่ง
ไม่ แล้วถาม โอ้ยเรียมไม่ได้ทำ
เฮ้ยเขาเป็นคนทำจริงๆแต่เขาไม่รู้มันรูปอะไรเออ
ไม่เขาไม่ได้ทำ
เขาไม่ได้ทำ
เขาทำนี่ไง
แปลอักษรบนท้องฟ้านี้ก็มีความหมายที่สวยงามนะครับความหมายแรกนั่นคือดอกบัวซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความสวยงาม
เดี๋ยว ใช่เหรอวะ
การบานออกนี้ก็เปรียบเสมือนการตื่นรู้ในพระธรรมนั่นเองนะครับก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความสวยงามให้เราเนี่ยได้รับความเป็นสิริมงคลกันนั่นเองนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยเหมือนอวยพรเราเลยอะ อวยพรเราเลยวันเนี้ย ก็เป็นดอกไม้เนาะ
ถ้าคนจะตามมามูที่นี่เนี่ยต้องมาตรงไหนคะ
เดินเข้ามาตรงด้านหน้า One Bangkok อาคาร One Bangkok เลยแล้วก็ พระตรีเนี่ยจะอยู่ริมสุดเลยติดกับบริเวณด้านสวนแต่จริงๆแล้วถ้าใครไม่สะดวก One Bangkok เนี่ยโรงแรมพลาซ่าเอทนีแล้วก็ อีกที่หนึ่งเอ็มพายตึกเอ็มพายก็มีแต่มีอีกที่หนึ่งก็คือหน้าบิ๊กซี รัชดา อ่าตอนนี้พระตรีที่ถูกต้องนะย้ำว่าพระตรีที่ถูกต้องคือการรวมกันทั้งทั้งสามเทพบางคนเคยไปเห็นที่เป็นองค์ยืนใช่ไหมแล้วก็มีแบบว่าห้าเศียรอันนั้นน่ะไม่ใช่พระตรีนะอย่าจำผิดอันนั้นคือพระศิวะที่เป็นสัทธาศิวะนะหรือว่าพระศิวะห้าเศียรหรือว่าปัญจมุขีเพราะนั้นน่ะอันนี้คือเรื่องของการทำลายล้างการรบการอะไรอย่างเงี้ยไปขอความรักแล้วท่านรบท่านอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้หรือ
เฮ้ย โฟโต้
อ่ะฝากไว้คิดอ่ะต่อไปนี่ดอกไม้กำลังที่จะบานออกเปล่งประกายสู่ความสวยงาม
อุ้ยสวยอะคุณผู้ชม
การแสดงชุดต่อไปนะคะ
ครับการแสดงชุดต่อไป
คุณผู้ชมสวย
ไม่ใช่ทีมงานคนนี้ไม่ได้เป็นคนทำนะฮะอย่าเข้าใจผิด
<laughs>
<laughs>
เหมือน
ขออภัยคุณผู้ชมนะคะ
เหมือนเขาลองระบบอยู่อ่ะเหมือนเขาลอง
เขาทำจริงๆเนี่ย
ทำอะไรปอปอ
เขากดอยู
ทำแล้วเขาถ่ายรูป่ เขาถ่ายมือถือขึ้นมาถ่ายรูป
เธอเวลาคนเขาทำอ่ะเขาจะต้องอยู่กับตัวระบบแล้วระบบ
จริงเหรอ
แล้วการวางโดรนมันต้องวางในสวนไม่ได้วางตรงน
อ๋อเหรอ อ๋อเหรี้อเหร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 อ
มึงจะบอกเขาทำอยู่นะ
ไม่ยอมรับความจริงอะไม่ยอมรับความจริง
และและถ้าเขาทำอ่ะเขาก็ต้องบินในพื้นที่ของเขา เขาจะไปบินในสวนได้ยังไง
คุณผู้ชมคะ บางทีเราก็รู้ความจริงพอเพื่อนนะคะอันนี้อะไรอ่ะดาวกระจายเหรอ
บงค่ะ กูถามที่ไปพูดเขาพี่ทำเหรอคะ เพื่อนท่านเลยถามรูปอะไรคะไม่รู้ครับพี่ทำเหรอคะทำครับ
ไม่เราก็แบบนึกว่าพี่เขาทำอุ้ยอุ้ย my oh my god it's beautiful Woo! I love it oh my god อุ้ยน่ารักก็เขาจะมีงานอะไรอ่ะ
เออไม่รู้
หรืออันนี้คือเขากำลังขอใครแต่งงานปะ
เธอบินโดรนไม่ได้บินได้ง่ายๆนะในกรุงเทพอ่ะ บินแปลอักษรอ่ะ
มันกำลังจะมีงานอะไรวะ
มันต้องขออนุญาตนะ
เขากำลังซ้อมแน่เลยค่ะ
เขากำลังซ้อมอยู่ก็ขอให้คุณผู้ชมสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงดังปังรวยแล้วก็มูทริปของเรา
ค่ะ
ครั้งหน้าเราจะพาไปแบบมูคือไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะไม่ต้องหาของอะไรเยอะไปด้วยใจศรัทธาแล้วไหว้แบบรู้จักว่าเทพคนนั้นคือใครอย่าไปไหว้ตามกระแส
อืม
แค่นี้เอง
แต่ต้องมีวิธีถูกต้องใช่ไหม
แล้ว มีถูกต้องคือไม่ไม่ต้องใช้อะไรเยอะเลย แต่อย่างเทพฮินดูถือเทพพราหมณ์เขาจะถวายห้าอย่างไง
อื
อ่าอย่างเช่นน้ำผึ้งโยเกิร์ตนมสดอะไรอย่างเงี้ยน้ำอ้อย
ม อืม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 
อะไรอย่างเงี้ยเรา คือถ้าใครสะดวกเตรียมของมีงบประมาณก็เตรียมไปแต่นั้นก็ต้องมีผู้รู้ทำพิธีแต่ง่ายๆเลยแค่มือเนี่ยแหละตั้งใจ
ก็เตรียมได้อืม แล้วก็ศรัทธา
มีน้ำสักขวดหนึ่งนะมีดอกไม้ธูปเทียนก็บางทีก็ไม่ต้องก็ได้ลดฝุ่นแค่นี้เองแค่ใจศรัทธาถึงท่านเท่านั้น
อืม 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 ใช
และและเทพที่เป็นเทพยิ่งใหญ่อะท่านเนี่ยไม่ต้องการอะไรจากมนุษย์เลยนะนอกจากการสวดบูชาท่านเท่านั้น
่ อืมอืม อืมอืมอืม
พึ่ง พึ่งท่านเป็นที่พึ่งอ่าระลึกถึงความดี
อืม อืม
อ่าเขาเรียกว่าพระคุณของท่านเท่านั้นเอง
อืมอืมก็คือมีใจที่ศรัทธาแล้วก็เชื่อ
ใช่แต่ถ้าใครแบบอยากทำอะไรที่ที่ให้ท่านก็แล้วแต่อันนั้นแล้วแต่เรื่อง
ก็แล้วแต่ความสะดวกนะคะ
เออแต่เพราะฉะนั้นอยากให้แบบความเข้าใจถูกต้องว่าไม่ต้องมีอะไรก็สามารถไปไหว้เทพได้ไหว้พระได้ไหว้ศาลไหว้อะไรก็ได้เพียงแค่มีใจ
อืม อืมวันนี้ก็ได้ขอพรไปชุดหนึ่งนะคะก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังครั้งหน้าว่าจะสำเร็จผลไหมนะคะ
อืม อ่า เอ
คือสำลิดแล้วนี่
อ
ก็พอคือสำลิดแล้วนี่
ใช่
เราเคยไหว้พระตรีมูรติที่พระซาที่น่
แล้ว ใช
ี่
ใช
นี่เป็นคน่ที่มีความเชื่อต้องใช้ว่ามีความเชื่อแล้วกันว่าประสบความสำเร็จจากการที่ได้มาไหว้
ใช
กับซินแสบาส
่ กับคุณบาส
อืมอ่
ขอบคุณ Ritz Carlton
ก็คือ
า
มากนะคะสำหรับโดรนสวยๆในวันนี้ที่ประกอบฉากให้กับเรานะคะ
อ๋อดีว่ามันมีสี ด้วย
Oh my god ชื่อ colorful มากเลยคุณผู้ชม
พูดเป็นภาษาอังกฤษสิคะ
อะไรคะ
พูดเป็นภาษาอังกฤษ
Oh, it's really beautiful and I love it.
So amazing
Amazing.
illumination light drone show
And welcome to Thailand. Welcome to Thailand.
<laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวลากันไปก่อนจริงๆอีกหนึ่งทริปอ่ะอีกหนึ่งทริปที่น่าไปมากก็คือการรับพลังตรุษจีน
เฮ้ย
ที่ประตูมังกร
ประตูมังกรวงเวียนเยาวราช
ที่ไหน เฮ้ยอยากไปอ่
โอเมนโอเดียนไปก
เนี่ย
ะ
วักเงินกวักทอง
เฮ้ยอยากไปอยากโอเค วันนี้เราขอจบรายการไปแล้ว เรามูได้ คุณก็มูได้
กับมูทริป
บา
ผีมูได้ ไม่ต้องบอกว่าผีมูได้คนก็มูได้
ย
ไม่ผีมูนะคนละมู
<laughs>